อ่ะ กินน้ำก่อนกินข้าวแล้วไม่กินน้ำได้ยังไง กินน้ำกันนะ เร็ว ดื่มน้ำกันเถอะ ใส่ปากใส่ปาก ไม่เล่น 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 รู้ไหมคะ อย่าทำอย่างนั้นเดี๋ยวมันจะแทงใส่ตา เอากินน้ำก่อน จอยจอยดู ava เนี่ย มันดื้อเนี่ย ava มันดื้อเนี่ย เร็วๆ จอยตี ava หน่อยเร็ว ava ดื้อเร็วๆ นี่นี่มันจะแทงตา มันจะแทงตาดู มายายให้กินมา ไม่เอาไม่เล่นลูกไม่เล่น เอาปิดไว้งั้นนะ ปิดไว้ เออ เออ ให้กินไม่กินอ่ะ กินไหม จะกินไหม มา เดี๋ยว เออ เออ อำอำนะมา มายาย ยายเอาให้ เออ มา มา มายายให้มัม ยายให้มัม อ่ะ อ่ะ ใส่ปาก ใส่ปาก ใส่ปากก่อน กินเยอะๆ อย่าเอามือจับ อย่าเอามือจับ สกปรก กินดีๆ อย่ากัด ไม่อยากเก็บไว้มา ทำดีๆ ทำดีๆ มันจะแทงเหงือกเนี่ย มา พอแล้ว พอ พอแล้วเนาะ มา มายายไว้ ยายเอานี่ นี่ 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 เอาเหมียว เหมียว เหมียว เหมียวมากินก่อนเร็ว ให้เหมียวกินหน่อย ให้เหมียวกินหน่อย ปล่อย ปล่อย มายายเก็บไว้มา ยายไว้ก่อน ยายไว้ก่อน ปล่อยดิ ปล่อย มายายเอาไว้ ยายไว้ก่อน ยายไว้ก่อนลูก ไปขี่รถเล่น นู่น ขี่รถไปเล่นดีกว่า